ว้ายเป็นซองขาวคือจดหมายลาหรือเปล่า ไม่ใช่ อันไหนดีคะคุณผู้ชม อันนี้ละกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะคะ อี พี หนึ่ง เป็นเลขามา เก้า ปีอยู่ดีๆทำไมถึงลาออก Oh my gosh อยู่ดีๆเลยค่ะพรีมเลยค่ะ คู่ใจของ ซี อี โอ หนุ่มบอสทีแห่งธีรนนท์กรุ๊ปก็ขอลาออกเพื่อไปใช้ชีวิตแบบที่ไม่ต้องผูกติดกับงาน แม้ท่านรองจะมีข้อเสนอดีๆ ที่ใครเนี่ยก็ไม่อาจจะปฏิเสธแต่ก็ยื้อเลขาพรีมไว้ไม่ได้นะคะบอสซีจึงปล่อยจะไปจะปล่อยเธอไปจริง ๆ หรือนะคะรอรอติดตามได้ใน Dear My Secretary Boss มั่นหน้ากับเลขาตัวตึง อี พี หนึ่ง ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ที่ซีรีส์ Dear My Secretary นะคะ Boss มั่นหน้ากับเลขาตัวตึงนะคะทาง True ID ค่ะ ทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา สองทุ่มตรงนะคะ